ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม ก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมเมื่อคืนไม่ได้มาทำงานครับผม ก็มาเริ่มวันทำงานกันวันนี้นะครับผมเป็นวันศุกร์ตอนเย็น ก็มีชมให้ดูนะครับผมเชิญชม ที่เราต้องการให้ชม ทำแล้วก็ได้งามๆเนาะสวยๆไวทำแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อันนี้ก็แห้งแล้วไม่ได้ให้น้ำเดี๋ยวต้องไปรดน้ำแล้ว ก่อนจะมาดูงานกันเหล่านี้มาดูเพชรบรรณาสองตัวนี้บ้างเผื่อท่านไหนจะถูกใจบ้างนะครับผมอันนี้เป็นเพชรบรรณา ที่ฟอร์มไม่สวยจะถูกลอกกิ่งทิ้งหมดแล้วก็จะปล่อยไว้แต่กิ่งเมน ให้กิ่งเมนสูงแล้วก็ไม้จะแตกความข้างบนแบบนี้เองนะครับผมแตกยอดแตกข้างบนกันออกมาแตกความข้างบนกัน เราก็จะได้เพชรบรรณาในอีก รูปแบบหนึ่งนะแบบหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ว่าไม้ทำอ่าทรงสูงนะเป็นไม้ที่ปกตินะแต่ว่าเป็นไม้ที่ตัดฟอร์มตัดกิ่งที่ความไม่สวยทิ้งหมด ปล่อยเป็นไม้สูงแบบนี้นะเพชรบรรณาต้นนี้สูง ก็เป็นไม้ที่สวยอีกแบบหนึ่งนะเวลาออกดอกจะเป็นไม้ที่สวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะ มีความที่สวยคู่นี้ไปห้าร้อยนะครับผมคู่นี้ไปห้าร้อยเผื่อท่านไหนสนใจเพชรบรรณาคู่นี้ ชวนชมการทำชมนะครับผมอันนี้เป็นตอนที่ไม่สมบูรณ์เอามาทำชมจะทำให้ชม สวยได้ยากหน่อยนะตอนชมที่ไม่สมบูรณ์ตอนนี้ก็เช่นกันเป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ก็เล็กกิ่งเดียวมาเสียบแบบนี้ จะทำให้ไม้ที่งามได้ยากจนชมจะงามได้ง่ายเราต้องใช้ตอที่สมบูรณ์แบบนี้นะไม้ที่เลี้ยงตอสมบูรณ์แล้วก็เอามาเสียบงานแบบนี้พอเราเสียบงานแบบนี้ ไม้มันก็จะกลับมาได้สวยงามแบบนี้ได้ไว นะครับผมสวยไวแล้วก็นอกจากนั้นเราต้องให้น้ำสม่ำเสมอเช้าเย็นด้วย ชวนชมจะเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับผมในรากเนี่ยจะโคนเนี่ยจะดูดน้ำเข้ามานะดูดน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงลำต้นแล้วก็เลี้ยงกิ่งเลี้ยงดอก ถ้าชวนชมเราให้น้ำสม่ำเสมอ ชวนชมเราจะมีกิ่งที่สมบูรณ์แบบนี้เห็นไหมกิ่งที่สมบูรณ์แล้วก็สวย ชวนชม อีกแบบหนึ่งป้องกันการเน่าเราเวลาปลูกนะเรากดดินให้แน่นๆนะครับผมกดดินให้แน่นเลยแล้วก็ใช้วัสดุปลูกที่โปร่งด้วยมีกากมะพร้าวสับมี ใบก้ามปูหมักอะไรใบไม้แห้งหมักที่เรามีก็ใส่ไปมีขี้วัวแห้งแล้วก็ใส่ไปด้วยเพื่อให้เป็นเชื้อปุ๋ยด้วยนะครับผม เราจะได้ชวนชมมางามแบบนี้นะครับผม ผมเองก็เมื่อวานไม่ได้ออกมาทำงานนะครับผมก็ ใช้ชีวิตที่ผิดๆนะ อันนี้ผมเป็นคนที่ ที่ไม่มีคู่ครองไม่มีคู่ชีวิตก็อาศัย อยู่กับพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ก็ หลายหลายครั้งนะจะทำให้ชีวิตรู้สึกสับสนแล้วก็ แกว่งแกว่งไปหน่อยนะครับผมก็ใช้ชีวิต ในครั้งบางครั้งก็ อาจจะ ผิดซ้ำๆนะผิดซ้ำๆมากๆเลย ผมอ่ะอันนี้เคยพูดนะแต่ก่อน เคยพูดหลายครั้ง จะทุเรศไหมน่าอายไหมก็ไม่รู้นะอันนี้พูดจากใจตัวเองผม ทำให้ชมเริ่มจากมีความรักนะ มีความรักตอนนั้นผมมีความรักมีความรัก ความรักที่ไม่มีวันเป็นจริงได้ความรักที่ไม่มีสม ไม่มีทางที่จะสมหวังนะอันนี้ผมรู้แก่ใจตัวเองดี ทำให้ผมมีแรงที่จะทำงาน ทำงานแล้วก็ได้สื่อสารกับ กับโลกภายนอกแล้วก็ได้รู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่และอีกอย่างทำงานมาที่ก็เพื่อตามหาท่านหนึ่งที่ผมเคยกราบขอเป็นลูกท่าน เพื่อจะตามหาท่านด้วยจึงทำงาน ในช่องนะครับผมแล้วก็พูดในการสื่อสารออกมา แล้วก็หลายๆอย่างที่ทำงานก็จะ รวมๆเรื่องส่วนตัวตัวเองแล้วก็เรื่องงานด้วย ก็ส่วนเรื่องความรักความรักตอนที่มีทำให้ผมเร่งทำงานมีความขยันในการทำงาน แล้วก็ เป็นความรักที่ไม่มีวันสมหวังนะอันนี้ข้อนี้ผมรู้ดี จนเกิดจากความรักก็เริ่มทำงานทำให้ตัวเองขยันในการทำงานต่อสู้ทุกอย่าง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ตั้งใจทำงานหาเงินเก็บเงิน แต่ว่าบางครั้งนะผมก็แพ้หลายๆครั้งก็แพ้แพ้ใจตัวเองแพ้ความรู้สึกตัวเองแพ้หลายๆสิ่งอะไรอย่าง ก็แพ้ความต้องการตัวเองด้วย อาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวังจะโดนตำหนิโดน โดนล้อเลียนอยู่บ่อยๆทุกๆวันว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะไม่รู้ว่า เขาไปรักใครอยู่กับใครแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแกว่งแกว่งรู้สึก รู้สึก เสียใจน้อยใจผิดหวังรู้สึกเศร้าๆรู้สึก หลายๆอย่างรู้สึกกดดันชีวิตรู้สึก มีความรู้สึกที่ ที่บอกไม่ถูกนะ กับความเจ็บปวด ที่เรารอคอยใครคนหนึ่งรอคอยนานแสนนานกว่าจะได้เจอเคยเจอครั้งหนึ่งตอนเขายังเป็นเด็กเล็กๆรอเจอจน วันที่เขาโตแต่สุดท้ายเราก็โอเค โอเคก็แบบนั้นแหละก็ก็อยู่กับความผิดหวังนะผิดหวังแล้วก็รู้สึก รู้สึกว่า จริงๆความรักมันไม่ใช่หรอกนะความรักก็ไม่ใช่ว่าเราจะรอคอยใครนานแค่ไหนเราจะทำดีแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้ คนคนนั้นมารักเราได้หรอกคนถ้าหากเขาจะรักเราข้อนี้ผมรู้ดีนะเราจะเป็นคนยังไงเราจะอยู่ตรงไหนเขาก็จะค้นหาตามหาแล้วก็มาพูดคุยเราด้วยมาพูดคุยด้วย มาทำความรู้จักกับเราถ้าเขาจะเปิดหัวใจให้เราแต่ผมจะโดนปิดกั้นในทุกช่องทางแต่ว่าตัวเองก็ยังโง่นะยังโง่งมงายกับกับสิ่งเหล่านี้ แต่ก็รู้ดีว่ามันเป็นมันมันไม่ใช่ความเป็นจริงแล้วก็ไม่สามารถเป็นจริงได้ ทำให้ใช้ชีวิตที่ ผิดซ้ำๆนะผิดซ้ำๆผมใช้เงิน ตัวเองที่เก็บสะสมไว้ ที่มีเอาไว้เลี้ยงดูพ่อแม่เอาไว้ ทำนู่นทำนี่ ใช้ไปหมด หมด ใช้เงินที่บ้านหมด ก็จนทำให้รู้สึก รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากๆผิดหวังในหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็รู้สึกอายด้วยอายท่านที่ที่เข้ามาช่วยเหลือที่ท่านมาช่วยรับไม้ไปรู้สึกอายอายที่ผมใช้เงินในผิดช่องทาง ทำให้ตัวเองสูญเงินจนหมดไม่เหลือ ก็ทำให้รู้สึก ท้อเหนื่อยกับความรู้สึกตัวเองเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำ เหนื่อยกับการทำผิดซ้ำๆแล้วก็ผิดอีก ผมไม่ได้กินเหล้านะครับผมไม่ไม่ไม่ดื่มเหล้านะไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ แต่ก็ยังยังยังใช้ชีวิตที่ผิดนะที่ผิด ผิดซ้ำๆผิดจนไม่อยากให้อภัยตัวเอง นะผิด ผิดที่อุตส่าห์เก็บตังค์นะเก็บเงินทุกอย่าง ทุกบาทหาที่หามาได้เวลาร้อยสองร้อยหรือว่าละกี่ร้อยก็ตามมาได้กี่สิบบาทก็ตามเก็บสะสมไว้เพื่อจะเอามาใช้ในชีวิตเอาไว้ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าเอาไว้ซื้อกับข้าวซื้อยาให้พ่อแม่พาไปหาหมออย่างนั้น ทุกอย่างก็สูญสิ้นด้วยมือของผมเอง เมื่อคืนผมทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ตัวเองมีสูญสิ้นไปหมด ก็ มีเรื่องพูดแค่นี้นะผมเป็นคนคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นนะผมไม่ ผมเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่เป็นแล้วก็ ไม่ไม่ไม่เคยเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียวก็อยากจะพูดอยากจะระบายออกอยากจะระบายออกอยาก สื่อสาร อาจจะฟังแล้วอาจจะ ขัดข้องกับงานเนาะขัดกับงานอาจจะดูดูทุเรศดูน่าเกลียดนะคำพูดของผม แต่ก็ขอโทษด้วยฮะนะครับผมหากท่านที่รับฟังแล้วก็รู้สึกรู้สึกรู้สึก ไม่ดีนะไม่ดีผมก็เป็นคนแบบนี้นิสัยแบบนี้ผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองได้ ก็ผมพามาดูดอกไม้นะผมดู ก็คืนนี้ก็มีเพชรบรรณาคู่นี้ห้าร้อยแล้วครับเผื่อท่านไหนถูกใจโดนใจอยากเอาไปเลี้ยงดูก็ส่วนงานก็คืองานเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวแต่ก็เอามาพูดบ้าง งานก็พยายามทำให้เต็มที่ พรุ่งนี้ครับผมผมสัญญาว่าพรุ่งนี้ผมจะเริ่ม ตั้งใจทุกอย่าง จะกลับมาทำงาน และจะไม่ ไม่ทำร้ายหัวใจตัวเองอีก ผมจะไม่ทำร้ายหัวใจตัวเองอีกพรุ่งนี้ผมจะแข็งแกร่ง และจะทำงานจะทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ ที่ยังเข้ามาดูที่ยังเข้ามาชมที่ยังเข้ามาช่วยเหลือคุณพี่ด้วยน้องๆด้วย จะ เริ่มต้นอีกครั้งในพรุ่งนี้ ถ้าหากผมล้มเหลวกับชีวิตอีก กับเรื่องความรัก ผมก็จะหยุดทำงานตลอดไป ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณคลิปนี้จะยาวแล้วขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆก็ผมขอจบแต่คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้คืนนี้ก็ฝากให้บรรดาคู่นี้ด้วยห้าร้อยบาทครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ